ค่ะกล่าวนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะคะกล่าวสวัสดีท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะพวกดิฉันคณะสรภัญญ์เดินทางมาจากวิทยุแดนน้ำถิ่นปลา FM 103.75 MHz นะคะพี่น้องคะมื้อนี้มีโอกาสได้มาโฮมเสียงกับพี่น้องตำบลดงสิงห์เนาะจ้ามาด้วยกันสามบทกลอนด้วยกันนะจ้าซึ่งประกอบไปด้วยกลอนที่หนึ่งคือกลอนบอกบานเนาะจ้ากลอนที่สองคือ กลอนพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงนะคะกลอนที่สามคือกลอน แผ่เมตตาหลวงค่ะ เชิญเราฟังพร้อมๆกันเลยจ้า สดๆเป็นกำลังใจให้สรภัญญ์นะจ้าขอบพระคุณหลายๆจ้า
สัว
ฟังเถิดฟังให้ดีดารุณีจะเฉลย เจ เลยไม่ต้องเพลงบ่แม่นเสียงเพลงแต่เป็นสรพัน พวกดิฉันมาวันนี้บอกวิธีมากันหาคน คนที่หนึ่งชื่อจีสอนคนที่สองชื่อไมตรี คนที่สามชื่อสำลีคนที่สี่ชื่อนิตยา มาถึงคนที่ห้าชื่อราณีอยู่ที่ท่าตู มาตุโมงงานทอดเทียนรวมกับพี่น้องตำบลดงสิง ขอบคุณขอบคุณจริงๆกำนันนิยมพาเจริญ เชิญมาห่วมบุญทอดข้าวสารสุขสำราญทุกท่านเทิน มาทำบุญในวันนี้ให้โชคดีทุกท่านเทิน ไปฟังก่อนที่สองต่อเลยจ้า สิบนิ้วขอพระนมกราบบังคมสาดุดี สมเด็จพระผู้มีองค์เจ้ ตรีภูมิพล สิ้นพระชนจากเราไปสู่ภาลัยและวิมาน โครงการพอทำไว้ได้ห่วงใย ไทยทั้งพ้อง ปกป้องและคุ้มภัยพาย้ายไป ทั่วธานี พระองค์ทรงเสริมสิ่งเพื่อชีวิตปวงประชา ทรงคิดแก้ปัญหาเพื่อเวลาและนาที ทรงคิดทฤษฎีล้วนมักมีคุณอนันต์ ถึงพาพระผู้มีเพื่อป้องกันความทุกข์ตรง พระบารมีแผ่ไพศาลทุกโครงการลูกใส่ใจ ทำให้ความพอเพียงและเพียงพอตามพอสอน ขอเชิญพระดวงวิญญาณพระผู้บานจงสุขี ขอน้อมนำคำสอนปฏิบัติ จะไม่ ขัดคำของพ่อเคยสั่งสอน จะยึดมั่นเศรษฐกิจพอเพียงนะมาปรับใช้แบบถาวร ไม่เดือดร้อนมีทุกอย่างที่บ้าน เรา จะทำนาทำสวน จะปลูกผัก ทุกอย่างคือหลักคือเป้า หมาย ขอน้อมนำพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงไปเลี้ยงกาย หญิงและชายที่อยู่เย็นเป็นสุข ทุกคืน วัน สารพันรื่นไร3.75ถวายอาลัย ทรงเสด็จสวรรคาลัยยา ห่วงใย ห่วงประชา ไปฟังก่อนที่3จ้า